สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนของชาวราศีกุมมิถุนตุล แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีกุม คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิด แต่ขออนุญาตยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ไพ่จะแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ เอ้ย ช่วงแรกคำทำนายเกี่ยวกับการงาน ช่วงที่สองคำทำนายเกี่ยวกับการเงินนะครับ เดี๋ยวมาดูการงานเนาะ การงานก็แบ่งเป็นสองชุดเหมือนกัน ชุดบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง เมษายน ไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ เมษายนนะครับ เดี๋ยวมาดู สิบหก ถึง ยี่สิบสอง เมษายนกันเนาะ การงานชาวกุมเป็นยังไงบ้าง การงานชาวกุมช่วงนี้นะ คุณจะรู้สึกว่ามี มี power มีพลังค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ จะค่อนข้างมีไอเดียจะทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าเพียงแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่ค่อยสนับสนุนเท่าที่ควรเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ อะไรที่คุณทำไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยเข้าตาทางผู้หลักผู้ใหญ่เลยด้วยซ้ำ มันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นนะ แบบอะไรวะทำไมทำแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ดีอีก แล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เมษายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เมษายนช่วงนี้ก็ยังมีแรงอยู่ ทำนู่นทำนี่ก็เยอะแยะไปหมดเลย แต่เพียงว่าช่วงนี้ทำอะไรไปเนี่ย ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางลูกค้าเนี่ยจะเริ่มเห็นความตั้งใจเห็นผลงานดีๆของคุณเกิดขึ้นนะครับ ช่วงนี้ แต่เพียงแต่ว่าคุณก็จะรู้สึกมีความประหม่าว่า เฮ้ย ต้องจะ ฉันจะต้อง เอ่อ ทำ เอ่อ มีอะไรนะ เหมือนฉันต้องทำแบบนี้ตลอดไปเลยเหรอ ฉันต้องมีพยายามหานู่นหานี่ เอ่อ ตลอดต่อไปหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าใจไหม โทษทีอธิบายยังไงดี เหมือนประมาณว่าฉันต้องทำอย่างนี้ตลอดไปเลยเหรอ ทำไมงานมันไม่ค่อยง่ายเลย ทำไมฉันต้อง โห พยายามมากขนาดนี้เหรอ จนกว่าถึงจะทำให้ทางลูกค้าหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่ยอมรับนะครับ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะ อันนี้ไม่งงเนาะ เดี๋ยวมาดูการเงินนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในช่วง เอ่อ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน มาดูกันเนาะการเงิน สิบหกถึงยี่สิบสอง เมษายนชาวกุมเป็นยังไงบ้าง การเงินช่วงนี้ก็มีรายจ่ายเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็สิ่งที่คุณรับปากหรือสัญญาอะไรไว้เนี่ย ก็ต้องหามาเคลียร์ให้เขามาจ่ายให้เขาเหมือนกันนะช่วงนี้ แต่เพียงแต่ว่าคุณก็หาทันไหม ยังถือว่ายังโชคดีว่ายังหาทันอยู่ แต่คุณค่อนข้างมีความเครียดนะ เพราะรู้สึกว่ารายจ่ายเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ย ไอ้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะ แล้วก็ ยี่สิบสามถึงสามสิบ เมษายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้จะเริ่ม เอ่อ มีความสบายใจขึ้น มีความโล่งอกโล่งใจมากขึ้น เพราะคุณจะหาเงินได้ทัน เพียงพอไปเพียงพอค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ แล้วช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันอยากประหยัดเงินจังเลย จะไม่ขอพลาดเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว ฉะนั้นอะไรที่ไม่จำเป็นในช่วงนี้ อะไรที่มันฟุ่มเฟือยหรือเป็นฟุ้งเฟ้อเนี่ย คุณจะค่อนข้างแบบว่า เออ อยากได้จริงแต่จะไม่ซื้อ จะค่อนข้างประหยัดเงินซะมากกว่า ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกุมไปแค่นี้นะครับ ชาวราศีกุมท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีมิถุนนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีมิถุนนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ไพ่แบ่งเป็นสองช่วงเนาะ ช่วงแรกเนี่ยเกี่ยวกับการงาน ช่วงที่สองเนี่ยเกี่ยวกับการเงินเนาะ แล้วก็มาดูช่วงแรกก่อนนะครับ การงาน การงานแบ่งเป็นสองชุดเหมือนกันนะครับ ชุดแรกเนี่ยด้านบนคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ นะครับ เดี๋ยวมาดู สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ก่อน เมื่อกี้พูดผิดนะ โทษที สิบหก ถึง ยี่สิบสอง เมษายนเนี่ย การงานชาวราศีเอ่อมิถุนเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนการงานช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อย บางท่านบางคนเหนื่อยเรื่องงานที่ค่อนข้างเข้ามาเยอะ บางท่านบางคนเหนื่อยเรื่องการเดินทางไปทำงานนะ มีความเหนื่อยเกิดขึ้น แต่ว่างานถือว่าทำได้ออกมาค่อนข้างดีแหละ ผลงานช่วงนี้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วช่วงนี้จะได้รับได้รับความชื่นชม ได้รับความสำเร็จเหมือนกัน แต่คุณจะค่อนข้างเบื่อนะ พอช่วงนี้ได้รับความสำเร็จขึ้นมา แต่คุณจะมีความเซ็ง ไม่ค่อยอยากทำ มีความเบื่อเบื่องานที่ทำอยู่ แล้วก็เอ่อยี่สิบสามถึงสามสิบเมษายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะ ถ้าเกิดคุณมัวแต่ว่าอารมณ์ไม่ค่อยอยากทำมีความเบื่อหน่ายมากๆเนี่ยจะโดนตำหนิโดนว่าได้ ทั้งๆที่ โดนตำหนิโดนว่าจากทางเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือจากทางลูกค้าเกิดขึ้นนะครับ เพราะเขามองว่าจริงๆอ่ะคุณสามารถทำได้ทำไมคุณไม่ยอมทำฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายามตั้งใจทำงานนิดนึงแล้วกันเนาะ ตั้งใจทำงานก่อนก่อนที่เขาจะมาด่าคุณ นะครับ ก่อนที่จะโดนเจ้านายว่าหรือโดนลูกค้าว่าเอานะนะครับ เดี๋ยวมาดูการเงินเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเนาะสิบหก เอ่อการเงินเป็นยังไงบ้างเนาะ สิบหกถึงยี่สิบสองเมษายนก่อนละกันมิถุนการเงินเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ช่วงนี้ก็ถือว่ามีเงินอยู่ไหมถือว่ามีเงินอยู่แต่เพียงแต่ว่ารายจ่ายก็เข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่เพียงว่าคุณก็รายจ่ายเนี่ยมันเกิดจากตัวเราด้วยเหมือนกันเนาะอยากไปซื้อนู่นซื้อนี่ทำนู่นทำนี่เพื่อมีความสบายใจแต่ถือว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเพราะคุณยังมีเงินอยู่คุณใช้จ่ายยังไงยังไงก็อยู่ในกรอบของเงินคุณอยู่นะครับ แล้วก็ยี่สิบสามถึงสามสิบเมษายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้จะต้องมีการเอาเงินไปทำนู่นทำนี่หรือมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่า เป็นการเอ่อพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศเกิดขึ้นนะช่วงนี้เพราะคุณรู้สึกว่ามีความทุกข์มีความเศร้ามีความเครียดจากเรื่องอื่นเข้ามาเนี่ยคุณก็อยากใช้เงินบางท่านบางคนเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ ไปกินนู่นกินนี่หรือไปนู่นไปนี่เกิดขึ้นก็ถือว่าไม่เป็นไรเนาะเพราะคุณใช้จ่ายเงินอยู่ในกรอบ กรอบที่มันอะไรนะที่มีอยู่แต่ช่วงนี้ระวังนิดนึงจะโดนคนรอบๆตัวตำหนิเรื่องการใช้เงินที่มันดูสิ้นเปลืองเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ก็จบการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีมิถุนไว้แค่นี้เนาะชาวราศีมิถุนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะช่วงช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีตุลนะครับ มาดูกันเนาะช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีตุลนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนาะแล้วก็ไพ่แบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกเนี่ยเกี่ยวกับการงานช่วงที่สองเกี่ยวกับการเงินนะครับเดี๋ยวมาดูการงานเนาะเป็นยังไงบ้างการงานแบ่งเป็นสองชุดเหมือนกันชุดด้านบนคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสองไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ นะครับ เดี๋ยวมาดู สิบหกถึงยี่สิบสอง เมษายนกันเนาะช่วงนี้ชาวตุลเป็นยังไงบ้างชาวตุลเนี่ยค่อนข้างช่วงนี้ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการงานเท่าไหร่เพราะคุณค่อนข้างมีความเบื่อหน่ายมีความค่อนข้างเซ็งเกี่ยวกับการงานนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากเอาอยากไปนู่นไปนี่หรือทำนู่นทำนี่เรื่องอื่นมากกว่าสนใจเรื่องอื่นซะมากกว่านะครับนะก็ระวังนิดนึงแล้วกันแต่จริงๆถามว่าการงานคุณทำได้ดีอยู่ไหมจริงๆมันต้องมันควรจะทำได้ดีแต่เพียงแต่ว่าพอคุณไม่ใส่ใจมากๆเนี่ยระวังมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาอยู่ในเกณฑ์ที่มันอยู่เอ่อเบาๆอยู่ในในระดับที่รับได้นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสามถึงสามสิบ เมษายนหลังการงานการเงินไอ้การงานเป็นยังไงบ้างเนาะการงานถือว่าชาวตุลยังทำได้ดีค่อนข้างดีแหละนะอะไรที่มันผิดพลาดไปคุณจะสามารถแก้ไขและจัดการได้ค่อนข้างค่อนข้างเยี่ยมเหมือนกันนะครับนะก็ถือว่าคุณยังมีฝีมืออยู่แต่ว่าเรื่องความใส่ใจนี่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับเพราะคุณมองว่าเออทำทำไปเท่านี้มันก็ไปได้นี่มันก็ผลงานมันก็ดีอยู่นี่นะคุณเลยไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูช่วงการเงินเนาะว่าชาวตุลเอ่อ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะไพ่แบบเอ่อ ไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดบนเนี่ยสิบหกถึงยี่สิบสองชุดด้านล่างเนี่ยยี่สิบสามถึงสามสิบนะครับ มาดูกันเนาะการเงินชาวตุลเป็นยังไงบ้างสิบหกถึงยี่สิบสองก่อนละกันสิบหกถึงยี่สิบสองการเงินช่วงนี้ค่อนข้าง เอ่อช่วงแรกมีปัญหาเยอะเข้ามาแต่ตอนหลังคุณจะจัดการเคลียร์ได้นะครับช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าค่อนข้างมีความวิตกกังวลเรื่องเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่ารายจ่ายมันค่อนข้างเยอะเลยแต่โดยเนื้อแท้แล้วจริงๆอ่ะชาวตุลยังหาเงินได้ค่อนข้างดีแหละแต่คุณยังมีความวิตกกังวลไปฟ้าล่วงหน้านะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่เอ่อยี่สิบสามถึงสามสิบเมษายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็จะมีแรงขมักเขม้นในการหาเงินหาทองมากๆเลยแต่ถือว่าการเงินก็อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างคล่องตัวอยู่มันเป็นไปตามที่คุณคาดคิดอยู่เรื่องการเงินนะคุณคาดอะไรไว้ก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับแล้วคุณก็รู้สึกว่าเออค่อนข้างมีความโล่งอกโล่งใจเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะคุณรู้สึกว่า มันยังเป็นไปตามแผนที่ฉันวางไว้เรื่องการเงินเรื่องค่าใช้จ่ายฉะนั้นฉันยัง control ได้อยู่ก็มีความโล่งใจเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็มีความวิตกกังวลอยู่แหละแต่ก็มีความโล่งใจว่าเป็นไปตามนั้นอยู่ ก็จบการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีตุลไว้แค่นี้นะครับชาวราศีตุลท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ